สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพร ขาวปลอด รหัสนักศึกษา 67200117 คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพร ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงเครื่องกล รหัสวิชา 11126013 วิชา Computer Aided Design นะคะ อันนี้จะเป็นการบ้านครั้งที่ 1 ชุดที่ 3 Cycle 2 นะเราไปดูกัน อย่างแรกเราก็เข้ามาที่SolidWorks ก่อนนะคะแล้วก็ไปตรงที่ New กด Part แล้วก็กดโอเค พอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย วันนี้ที่เราจะสร้างกันเราก็อย่างแรกรูปที่เราสร้างก็คือสามเหลี่ยมเรากดไปที่ลายมันก็จะให้เราเลือกSketch front แล้วก็อันนี้จะใช้เป็น front plane นะจากนั้น พอเราเลือกเสร็จปุ๊บคำสั่งลายเรากดแล้วจากนั้นเราก็มากดที่ตัวนี้ ต้องเริ่มที่ตัวนี้นะเราก็ลากเส้นสามเหลี่ยมเราลากมาในประมาณหนึ่งแล้วเราก็ลากลงมาแบบนี้มันเป็นสามเหลี่ยมปึ๊บจากนั้นเรากด ESC ตรงแป้นนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการกำหนดขนาด การกำหนดขนาดให้เรากด Ctrl แล้วก็คลิกตรงเส้นสามเส้น เราจะกำหนดขนาดทีเดียวให้มันเท่ากันนะ แล้วก็ตรงนี้เรามากดตัวนี้ จากนั้นก็ Smart แล้วเราก็ลากขึ้นไป เสร็จปุ๊บเราก็กำหนดมาเลย 50ปุ๊บ ตอนนี้ทุกด้านก็เท่ากันแล้ว ต่อไปจะเป็นการใช้เครื่องมือ Circle ตัว Circle ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ การสร้างเราก็คือสร้างวงแรกโดยการคลิกตัวนี้มาที่อันนี้ก็จะเป็นวงกลมวงแรกแล้ว จากนั้นวงกลมวงต่อไปก็คือจะเป็นคลิกตรงนี้มาที่อันนี้เราก็ได้วงกลมอันที่สองจากนั้นเราสร้างวงกลมอันที่สามโดยการคลิกเส้นนี้มาที่เราก็จะได้เป็นวงกลมสามวงแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้เครื่องมือตัวหนึ่งก็คือเป็น parameter นะคะตัวนี้วิธีการใช้ตัวนี้ก็คือสักครู่นะ
ทั้ง 3 จุดด้วยกันนะครับ แต่ทีนี้
แล้วก็คลิกตัวนี้ก่อนคลิกตรงนี้ลากลากปุ๊บ จุดนี้เราก็จะได้เป็นวงกลม ด้านในแล้วนะ จากนั้นพอเราได้วงกลม ด้านในเสร็จปุ๊บ ต่อไปให้เราใช้ ตัว พารามิเตอร์ เพื่อที่จะ สร้าง วงกลมด้านนอกโดยการให้ คลิก ไปคลิกให้มันขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะ ตรงขอบด้านนอกให้ขึ้นสีเหลือง แล้วก็ลาก ให้ไปชน เราลากออกไปด้านนอกเป็นชนขอบสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ลากให้มันออกมาแบบนี้ เป็น ขึ้นสีเหลืองปุ๊บ คราวนี้เราก็จะได้ วงกลมวงนี้นะ จากนั้นนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะการสร้างวงกลม ก็ จากนั้น เราก็ใช้คำสั่งตัว ซูมเข้าไปข้างใน แบบนี้ เราคลิก เส้นนี้ แล้วก็ เส้นนี้ เส้นนี้ เดี๋ยวเพิ่ง คลิกนี้ก่อน คลิก เส้นนี้ ปั๊บ ปั๊บเราก็จะได้เป็น วงกลมด้านในแล้วนะ น่าจะประมาณนี้นะ จากนั้น เราก็ใช้ ก็ เสร็จแล้วค่ะการสร้าง วงกลม นี้นะ ก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ